สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วอาบน้ำแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วรอน้องบัว วันนี้บนมัดผมแบบก้าวผมขึ้นนะคะทุกคนมันฮ้อน ฮ้อนสุดยอดฮ้อนอีหลี บัดนี้ว่าจะใส่กระโปรงแบบมูยุ่ยๆจังน้อยคือน้องบัว ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวทุกคนยายบลก็เลยใส่กระโปรงแบบสั้นๆแล้วก็ เสือแบบแขนกักเอา ลายเสือนี่แหละลายทหาร <laughs> โอ้ ลายเสือตัวนี้แหละ เอาตัวนี้แหละทุกคน มันจังค่อยบ่ฮ้อนปานใด ขากะสิน้อยๆปองเล้งปองเล้งปองเลี้ยวปองเลี้ยวประมาณนั้นล่ะ ขาน้อยๆนี่ล่ะ พุ่นสิไปปักหลักพุ่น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  จะไปร้านปักหลักเห็นบ่ข้างนอกทั้งภูเขา พุ่นทั้งภูเขาทุกคน เดี๋ยวจะยอดเจดีย์ ยอดเจดีย์อัน อยู่เทิงเขาเห็นบ่ขาวปะจ่ออยู่ ขาวปะจ่ออยู่ไสล่ะ อยู่เห็นอยู่ ยอดเจดีย์ วัด ดอยเทพนิมิตร อยู่หน้าหาดก็มีงานเด้ทุกคน อยู่หน้าหาดก็มีงานแต่ว่ายายบลบ่ได้ออกไปมื้ออื่นพุ่นล่ะมื้ออื่นสิไปอยู่ โอ้ยพรุ่งนี้วันที่10มื้อนี้วันที่9มื้ออื่นวันที่10วันที่10วันที่11 10 11วันที่11นัดกัน11 12วันที่12 11น้องบัวจะเตรียมของ ไว้ไปวัด12จัดการ13ไปตักบาตร อยู่วัด สงกรานต์ แล้ว วันที่12วันที่ไม่ใช่สิวันที่10วันที่12สิพากันไปออกเงิน โฮมกัน ซื้อของมาสังสรรค์ วันปีใหม่ไทยหรือว่ามหาสงกรานต์ สังสรรค์ปีใหม่ไทยอยู่บ้านน้องทิพย์อยู่ร้านน้องทิพย์ร้าน เสริมสวยนั่นแหละทุกคน แล้วก็ ช่วงเช้าสิพากันไปวัด ช่วงเช้าสิพากันไปวัดกลับมาก็สิพากันมาเฮ็ดหยังกิน กินตอนประมาณเที่ยงไปหาบ่าย2บ่าย3 4 โมง5 โมงแลงก็สิพากันไปบางลาเล่นสงกรานต์ไปเบิ่งดนตรีไปเบิ่งมหกรรมคอนเสิร์ต มหาสงกรานต์เขาหน้าหาดประมาณนั้นก็คือ plan พากัน plan ไว้ หั่นล่ะ มื้ออื่นยายบลอาจจะไปย่างหน้าหาดผู้เดียวไปเลาะเบิ่งเพราะว่า เขาเริ่มมีของขายโน่นนี่นั่นแล้วนะคะขายใส่สงกรานต์นี่แหละ แล้วก็ จะตัด เขาก็จะจัดไปจนถึง วันที่19อย่างประมาณนี้แหละหลังสงกรานต์แล้วโอ้ยบนเคียง ขนตา บางอันมันก็บ่ได้เข้าที่ปานใดเด้ มันฮ้อนหลายก็เลย มัดผมรวบขึ้นจั่งซี้ล่ะ แต่ยายบลว่าแต่บนนั่นน่ะ เฮ็ดแบบนี้มันเฒ่า <laughs> เฮ็ดแบบนี้มันเฒ่า เฒ่าก็ซ่างมันเถาะทุกคน เฮาก็เฒ่าอีหลีล่ะ เฮาก็เฒ่าอีหลีนั่นล่ะ ก็ต้องยอมรับล่ะว่าเจ้าของเฒ่า แฮ่งเพิ่นไปปัดแก้มปัดหน้าทาปากสีนี่แฮ่งเฒ่าพี่น้อง <laughs> ก็ตามวัยนะทุกคนเนาะ จะ 60 แล้วอะไรมากมาย เบ้อย่องเจ้าของกันเด้อ 60 แล้วได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ ใช่ไหม แป้งทับฮอดบ่ทา ทาตั้งแต่รองพื้นกับปัด ก็เอิ้นอะไรนะ เอิ้นอิหยัง ตัวปัดแก้มอะ นี่บ่เดินบ่เป็น บ่สันทัดที่เรื่องแต่งหน้า ลมข้างนอกก็ลมดีอยู่เด้ มันหังฮ้อน มันสิสงกรานต์แล้วเนาะ มันก็ได้ฮ้อนทุกคน แมวหลายหลาย มันเป็นแมวจรอยู่เทิงหลังคา มันอยู่นำพวกพม่า พม่าก็ดีเด้ พม่าก็ใจดีเด้ เลี้ยงแมวเลี้ยงหยัง แมวจรแมวหยังมันก็ให้อาหารกิน มันก็เลยหลาย นกพิรงพิราบก็เต็มอยู่หั่น ใส่ละ โอ๊ย เป็นโทรศัพท์ยายบลเครื่องนึง บางคนมีเงินบ่ สแกนจ่ายเอาล่ะ บ่ได้กดเงินพี่น้อง กดเงินมา 15,000 บ่ถึง 2 อาทิตย์เกลี้ยงตับแล้ว เดือนก็จะไปโอนเงินไปให้พ่อให้ลูกให้หลานเล่นสงกรานต์อีกล่ะ สแกนจ่ายเอา ต้องไปกดหัวมันดอก กลับมาต้องกด เว้าเรื่องดราม่าก็ โอ้ย คนก็เบิ่งดีดีตัวล่ะ ดราม่าผู้ดีแตกสาแหรก ดราม่าผู้ดีแตกสาแหรก ดราม่าเรื่องกัดซองกาแฟ <laughs> ดราม่าเรื่องกัดซองกาแฟ เขาเฮ็ดจั่งใดก็โตโกง <laughs> โตโกงเฮ็ดจั่งใดก็ เป็นโตโกงเหรอพี่น้องเอ้ย เป็นนางเอกหลาย เขาเหยียบเขาย่ำ กดขี่ข่มเหง ทำไมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ ทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้มันไม่ดี มันน่าเกลียด ใช้ปากกัดได้ยังไงซองกาแฟ ทำไมไม่ใช้กรรไกร เปิดประเด็นแล้วบัดนี้ก็โอ้ยลูกทีมกันน้ำกลนกันมาเป็นกลุ่มเป็นโงนสุดตัวบัดนี้ พวกผู้ดีแตกสาแหลก ผู้ดีตีนแดงแต่แข้งตีนเดิน จากมันผู้ดีสำใดดอกอยากเอา เจ๊บนอยากเอากล้องเขาไปนั่งเฝ้ากินเฝ้านอนเฝ้าพฤติกรรมของเขาการดำรงชีวิตของเขาอยู่เขาสิดบีเป็นผู้ดีได้ทุกระเบียดนิ้ววะจากรู้มันคือกันล่ะไอ้พวกตีคนดีๆนี่ มีสุช่องเด้ตีเขาอะ มีสุช่อง แต่ว่าเจ้าของจักว่าดีซ้ำใดนะ จักว่าจริงซ้ำใดจักว่าเฮ็ดได้ซ้ำใดนะ หรือมันเฮ็ดบ่ได้ก็บ่รู้ล่ะมันจังค่อยว่าแต่คนอื่น โฮ <laughs> อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เลี้ยงฝรั่งก็ว่าเฮาโง่ เฮาใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันก็แค่เฮาฉีกเอาปากฉีกซองกาแฟก็ ยาก บ่ได้บ่ได้โน่นนี่นั่นน่ะไม่ดีไม่ ดูน่าเกลียดจังซั่นจังซี่เอาอีกล่ะ เตือนหรอกนะหวังดีหรอกนะก่อนโอ้ย แค่เรื่องมันนี่ไม่ต้องมาเตือนหรอกมันไม่ได้เสียหายยังมากมายไกลกอง ซ้อนศาสตร์ ซ้อนศาสตร์คนหวังดี เอาน้องบัวเสร็จไปเนาะเนาะ ยายบุญก็รับผิดชอบหน้าที่อยู่มาจังสี่ก็ได้โอนเงินโอนหยังไปให้พ่อหลาบ่ได้เมื่อบ้านก็ได้ ปีใหม่สงกรานต์ก็ได้เนาะ ปีใหม่ไทยอยู่บ้านก็รดน้ำดำหัว สรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ขอศีลขอพรเห็นว่าเขาจักหูจักความอยู่เด้อญี่ปุ่นก็ได้หูจักความอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮามันบ่ได้อยู่ มันบ่อยู่ก็รับผิดชอบอยู่ดอก เลี้ยงครอบครัวก็ได้เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินก็ได้ บ่ได้ทิ้งปล่อยปละละเลยดอก ใส่แว่นตัวใดดีมื้อนี้ ใส่แว่นตัวนี้เปียงมันแดดอยู่ทุกคน ใส่แว่นตัวนี้ก็แว่นสายตาส่วนตัวเนาะ แว่นตัวนี้ขี่รถยามขี่รถมันกันบ่ให้ลมมันคังตายายบุญดีไป บัวเลี้ยวแล้วมั้ง พุ่นละปักหลักหมูกระทะพุ่นละ เขา50 ปีพุ่นละกลางดอยพุ่นละพี่น้องพาไป หากิน อยากยังหากิน ปักหลักหมูกระทะ เจ้าเคยไปบ่ เคยได้ยินบ่ เขามีชื่ออยู่ในป่าตองนะปักหลักหมูกระทะนั่นน่ะ ร้านใหญ่วิวสวย บนภูเขาเดี๋ยวจะพาไป แต่ว่าบ่อยากเบิ่งหรอก คนบ่อยากเบิ่ง ไปกินไปเที่ยวจั่งซั้นบ่อยากเบิ่งอยากเบิ่งแต่เรื่องดราม่า อยากเบิ่งตั้งแต่ เรื่องด่าเขามาด่ายายบลยายบลด่าเขายายบลด่าบ่เก่งเด้อ บอกอิหยังไปเขาก็ เอ้ย ว่า ด่ามาด่ากลับจะค่อยได้ยอดวิวบัดนี้ บ่ยอมแพ้คือกันแล้วเนาะ สิเว้าเรื่องใดซั่นน่ะ เว้าเรื่องใดซั่นแม่นบ่ อันที่บนพ่นนี่มันหยังนี่พี่น้อง สเปรย์ฉีดพ่นจมูกไซนัส ต้องพ่นอยู่เรื่อยถ้าบ่พ่นมันปวดหัว บางคนว่ามีคนว่าให้ยายบลว่าอาการของยายบลเหมือนน้องอีทที่ตายสิเหมือนจังไดน้องอีทก็เป็นโรคอัน ที่เขาตายเพราะว่าเขา เป็นโรคไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็ที่เที่ยวไปหาหมอที่ว่าเขาไอเรื้อรังมีจุดดำๆอยู่ในปอดน่ะตรงนั้นน่ะตัวนั้นแหละยังไม่ได้รักษาเลยแต่ว่าที่ตายอ่ะตายย้อน ไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่จ้าทุกคนเข้าใจด้วย ยายบลเป็นยังสั่นอยู่บ่ โอ้แต่ว่าเป็นอึมครึมมาเลยวิบาท โอ้ยเจ้าของใส่แว่นเนาะพี่น้องเลย <laughs> เอาบาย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 น้องบัวถ้าจะเสร็จแล้วล่ะเสียงปิดประตูโอเคบ๊ายบาย